สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่กำลังรับชมตุ๊บตั๊บไก่ทอง Official อยู่ ณ ตอนนี้นะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้อันมาซ้อมลำเรื่อง แต่ว่าเป็นมื้อพิเศษค่ะ อันแม่จันทร์เพ็ญ ศิริเทพค่ะ อดีตนางเอกระเบียบวาทะศิลป์ แล้วก็ผู้ที่แสดงหนังเป็นนางเอกเรื่องลูกอีสานค่ะพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นมาเยี่ยม มาเบิ่งลูกเต้าเด้อพี่น้องค่ะ สิพาไปเบิ่งนะคะพี่น้องค่ะ
มื้อใดมันสิบ่ป่วย ดีเพียงมันบ่ตายนั่น
มันบ่แม่นกินกอกยาของผู้เฒ่าดอกอ้าย มันเป็นกินกอกยาของ
โอ้ พ่อลุงฮู้แล้ว
ของไผ
กินกอกยาของผู้มันสูบ
โอ้ย เนาะ
มานั่งเบิ่งให้กำลังใจลูกๆ
พี่คันธภา ใส่ไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน ได้เงินกลับมาจักบาท เอามาเร็ว เมียสิเอาไปเมียนเร็วๆ
เร็วๆ เงินที่กาสี
จ้า
ลุง ลุง ฮะ เนี่ยผมถามหาเงิน
ถามหาเงิน ยังไงบัด
ว่าสิยืมเงินได้เดี๋ยวนี้
ฮะ
ยืมเงิน
ยืมเงิน โอ้ย
จัก 2-3 พันเลยเร็ว
2-3 พัน ดูถูกกูต้องยืมหน่อยแท้ เอาเรื่องเงินนี่ โอ้ย กูจะมาจิ
พ่อจิ๋ว
เร็วๆ ได้หรอวะเดี๋ยวนี้
พ่อจิ๋วบ่มาให้ท็อปเป็นแทน
โอ้ยเนาะ นั่นสิ โอ้ย บ่ได้สิจกเฮ็ดหยังอยู่นี่
จกชื่อซื่อๆ นี่ละ
โอ้ยเนาะ
มีจักบาท
กาสี
จ้า
บัดยามผัวไปค้ากาขาวคือเจ้าว่า
เออ กูว่าสิวางซั่นล่ะ
ดงใหญ่น้อยนำคนก็บ่มี ถามผู้ใดเขาก็บ่เคยเห็นดอกกาขาวน่ะ
บ่มีจักเทื่อเด้อ
อ้ายก็เลยบ่ได้เงินมาให้เจ้าสำหรับกาสี
เออ
ปาดทิโธ่
เอา เอา
ให้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน กลับมาบ่มีเงินมาให้พอบาท ดี ถ้าจังซั่นมื้อนี้มึงบ่ต้องขึ้นมานอนนำกู
เอา
ลงไปนอนอยู่นำหมาใต้ตารางเฮือน
โอ้ย ก็ขึ้นฮอดเจ้า
บ่ต้องมาใกล้ คันเว้าบ่ฟัง มีดอีโต้สินำหัวมึงนี่
โอ้ยเนาะกาสี ให้ข้อยนอนนำกาสี โอ้ยกาสี โอ้ยเนาะ โอ้ย
อย่าว่ากูว่ามึง กูบ่มา
ลุง
เออ
เมียผมบ่ให้นอนนำจ้อย
โอ้ย เมียมึงก็จักว่าจังไดดอก
นอนนำกูก็ได้
บอกก่อนกูสับสนสิว่า แต่ซ่างมันเถาะ คันธภะ มันบ่ให้นอนนำก็บ่ต้องไปสนใจ มีทางเดียว ช่วยตัวเองสิคะ
โอ้ย ไผสิเฮ็ดคือเจ้าเนาะ
นั่น
บ่เคยเฮ็ดดอก เทื่อเดียวนึง
แม่
แม่ครับ
มาแม่จะช่วย
ผมไปหาค้าหาขาย บ่ได้เงินมาให้เมียคือบ้านคือเมืองเพิ่น เมียผมก็เลยบ่ให้นอนนำจ้อยแน่ จักมันเป็นจังไดบุ
ยายสาเวอร์ชันนี้นะคะ
เออ เขาบ่ให้นอนนำก็บ่ต้องนอน
ต้นฉบับเลยพี่น้องค่ะ ต้นฉบับ
พูดอะ ไปหานอนนำแม่ปะ บัดยามเขาคิดฮอดเขาก็สิมาควักคางเอาดอก
เออ
ไปมาฮอดเมื่อยๆ ไปหาอาบน้ำอาบท่ากินข้าวเถอะลูก ไป ไป
ยายสา ยายสาในอดีต
ไป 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 ไป
ไปพักผ่อนซะ
แม่จำหมอลำได้บ่แม่
เออ อันมาบาขั้นเท้าสิเข้าไปสากล คันบ่เข้าไปก็บ่ได้ ผู้ใหม่สิบ่ได้ออกมา
ยายสา
จ้ายายสา
แม่ยายสาได้นั่งเศร้า เอาอางได้นอนคิดถึงผิดที่ปิดบัง เรื่องเล่าอันแสนชั่ว
ก็ลำแม่ได้เนี่ย
ฉันคิดดูมาหลายมื้อ สั่งมาคือแม่นี่โง่ คันสิบอกลูกชายโต ย่านเกิดเรื่องหย่าฮ้าง ตีค่านั้นได้กัน
เอาเต็มที่เลยนะฉากนี้
ความแม่ฮักลูกนั้น บ่มีสิ่งสิปูนปาน มันสุดแสนทรมาน แม่ก็ทนเพียรกัน นับแต่วันยิ่งหนักหนา นางกะสีผู้หญิงชั่ว ต่อมีผัวอยู่แท้ๆ ยังสิงสู่ผู้อื่นชม พี่น้องเอ๋ย เป็นลม จนสั่นสางขาดเลย มาสงสารลูกชายข้อย หากเมียหลายกลายเป็นโง่
คิดว่าแม่มันสร้างโต
จากบ้าน โซให้แม่จาก
โซให้แม่จากบ้าน ย่านเมียให้ไล่หนี เรื่องมันเป็นจังซี่ แม่คงอยู่บ่มีไหว
แม่จำได้บ่แม่
หัวใจไผสิอดทนส่ำมารดาเจ้า แม่ทนเจ็บ แม่ยอมเศร้า แม่นสิทุกข์ปานใด แม่สิขออดเอา ขอแต่เจ้าอย่ามองมอง ให้ลูกแม่ทั้งสองคนฮู้ว่าผิด ให้คิดแก้เผ็ดแล้วสิเกิดดี แม่จากลูกเทื่อนี้เป็นเรื่องใหญ่ในชีวิต แม่บ่เคยทำผิด คิดว่ากรรมแม่ทำไว้ แม่สิไปก่อนเด้อล่ะ
อย่าฟ้าวพากันหนี
ให้อภัยอยู่เด้อล่ะ บ่เคยคิดถือสากรรมนะอย่าต้องเป็นอย่าจู ให้ลูกแม่ทั้งสองจงปรองดองฮักตุม ก นไว้ อย่านายสัง คำว่าแม่เอ๋ย ข้าจะพา
จื่อได้นี่ล่ะ
เออ เอาจื่อได้ มาพี้ ย่า มาพี้ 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 มันจั่งถ่ายนำ
วาสนาชะตาเส้น ของอ้ายเฮียงนี่มา
เฮียง
น้ำตาสาวจีนตัวนี้
จั่งได้เป็นแม่ฮ้าง ผลาสร้างนางบ่มี เกิดมาในชาตินี้ เฮามันชั่วมัวหมอง สากได้เป็นผัวคู่ พระจองจั่งไปเป็นฮ้าง เอาล่ะ
เอาอีก เอาอีก
กำลังอิน
ฟังมาเสียใจเด้ อกสิเพแตกแลง ลืมแล้ว
เอา ลืมแล้ว
ยายสาลูก
อันนั้นแหม อัน
อันใด
วาดหยังก่อ อันนั้นนะ ของหมอลำจันทร์เพ็ญ เดี๋ยวนี้นางหมอบอยู่นะแหม เก็บความดังนางเฝ้าบ้านนะแหม
หลายปีมา
เออ เอาก่อนนั้น ยาวก่อนนั้น หลายปีมาแต่ลาเว้น
บ่ได้ก็บอกแม่เนี่ย แม่บ่ลำจักเทื่อ หลายปีมาหลายพรรษาได้ลาเว้น แม่จันทร์เพ็ญนางหมอบอยู่ เก็บความดังนางเฝ้าบ้าน นานปีแล้วซื่อบ่มี
อยากว่าลืมแล้วลูก
โอ้ยเนาะ เป็นบุญลูกบุญหลานครับแม่ได้ฟัง
ยามาตกหลายโพด
ตื่นก่อน เอาแม่สนิท
หลายปีมาหลายพรรษาได้ลาเว้น แม่จันทร์เพ็ญนางหมอบอยู่ เก็บความดังนางเฝ้าบ้าน นานปีแล้วซื่อบ่มี ว่าอีกอยู่ มันต่อไปวางไหน
มามื้อนี้จั่งกอกฟังลุงป้า
ฟังลุงป้าจั่งหันมาออกส่อง จันทร์เพ็ญหันไว้คงวงการเล่นคงกระจาย ถ้าหากว่า
ถ้าหากว่าดวงดี
เป็นไปไปบ่ว่าหญิง
หรือชายไป
เอามียิ้มก็ลำได้ มียิ้มก็ได้กว่านี้
บ่ได้จังได๋มันฟังซุมื้อ วาสนาชะตาเส้นของอ้ายเฮียงนี่มาต่ำ จั่งได้เป็นแม่ฮ้าง ผลาสร้างน้องบ่มี เกิดมาในชาตินี้ เฮามันชั่วมัวหมอง สากได้เป็นผัวคน
เปิดช่วงจับไปเป็นหาง นางมาเสียใจเด้ อกสิเพแตกแพง ลืมแล้ว เหลือละพัน ไม่ใช่เมียลูก
นี่ ประทับใจ ประทับใจ
ลูก
นางเอก นางเอกเก่า ทีมระเบียบ
ชีวิตน้องเป็นหมอลำ
ของกินบ่ได้กินมันเน่า
แม่น
ของเก่าบ่ได้เล่ามันก็ลืม มิดจัด บ่ลำบ่ร้องจักเทื่อนี่แม่ลูก แม่เสียดายแต่เด้ เสียดาย เสียดาย เสียดายความลำของเจ้าของ มันลืมเนาะ มันบ่ลำบ่ใส่คือว่า
จื่อเอาผู้รุ่น
อันร้องอันนั้นจื่อได้บ่ซั่นแม่
ร้องอันใด
ร้องอันหลวงพ่อพระไสยน่ะ
นั่นก็แฮงมัดมิดจัด เพราะว่าเฮาอัดแล้ว เฮาก็แล้ว คันลำเรื่องต่อกลอน เฮาเคยลำอยู่บ่เซานี่ก็ยังไค แต่ว่าคันจังซั่นแฮงมิดแฮง
มิดไปเลย
จ้ะ เพราะว่าลำอัดไว้แล้วก็แล้ว
จ้ะ
บ่คือ
หมู่งิ้วต้องต้อน หมู่หยังหมู่นั้นก็ลืมเบิดเลยเนาะ
ลำคองกาดพี่ใหญ่
ลำคองกาด
จื่อได้ลูก แม่แต่งเอง
อุ้ย สักหน่อย
แม่เลย
ลำคองกา
ลำคองกา ยาคองกา
ฮีต 12 คอง 14 ฮีตยี่คองเจียม ศิลปะพื้นเมืองเนี่ยเป็นเรื่องของมั่งมูล คนอีสานบ้านของเฮามีแนวค้ำแนวคูณคือศิลปะพื้นบ้านของเก่า คันพวกเฮาบ่เล่าของเก่ามันก็ลืม ให้ลูกหลานซับซึมสืบฮอยตาว่าฮอยปู่ ลำคองกาให้คงอยู่คู่กับคนอีสาน ให้ลูกๆหลานๆ
มาสืบสานฮอน
มาสืบสานฮอนฮำ ลำคองกา
เดินเดิน
และแม่นว่าฟังเด้อไทยชาวไทยน้องพี่ ฟังเด้อไทยชาวไทยน้องพี่ มาเห็นกันมื้อนี้ดีพร้อมคู่คน บุญมากล้นได้มาร่วมเห็นกัน บุญมากล้นได้มาร่วมเห็นกัน ฉันผู้เป็นหมอลำซื่นนำถึงฟ้อน ออนซอนเด้มาเห็นน้องพี่ สวัสดีพี่น้องลุงป้าย่ายาย พวกน้องอ้ายนั่งอยู่เป็นแถว พวกน้องอ้ายนั่งอยู่เป็นแถว อย่าสิพากันแซวด่าหมอลำร้อง เสียงดังก้องทำนองแบบเก่า เสียงดังก้องทำนองแบบเก่า คือสมัยแต่เขาโบราณเฒ่าเก่าหลัง เก่าหลังโบราณเฒ่าเก่าหลัง เชิญฟังหมอลำหมอร้อง มีกลองลำฟ้อนใส่แคน แล่นแจนแล่นแจนแล่นแจน แล่นแจนแล่นแจนแล่นแจน ฟ้อนใส่เสียงแคนแขนอ่อนหน่วยนาย ฟ้อนใส่เสียงแคนแขนอ่อนหน่วยนาย พี่ชายคนไหนว่าแน่ บ่ยอมแพ้ดอกเด้อพี่ยา ได้ยินเสียงแคนดังมา ได้ยินเสียงแคนดังมา มาเต้นของก้ายกขาส่ายเอว มาเต้นของก้ายกขาส่ายเอว รำวงรำวงของก้า ยกขายักไหล่ยักเอว รำวงมาลงตรงเตว รำวงมาลงตรงเตว โยกย้ายส่ายเอวของก้าพาเพลิน เอาเดิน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  เอาเดิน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  เต้นให้มันเพลินสุขใจเถิดนา มาเต้นกันเถิดพี่ยา มาเต้นกันเถิดพี่ยา มาเล่นของก้ายกขาส่ายเอว มาเล่นของก้ายกขาส่ายเอว จบไปนี่ ลงเลยดิ
โอ้ย
มาดีแท้ลูกให้แม่ได้มาลำ
โอ้ย
แม่บ่ได้ลำจักเทื่อ
แม่อยากให้มา
แม่ลืมเลย
แล้วมื้อแลง มื้อแลงตาบน พ่อใหญ่บนมาพอดีมื้อแลง
พ่อใหญ่แม่เอาเพลงนี้มาโชว์
อยากให้บนมา มันครบพอดี ไอ้ขวัญ มื้อคืนไอ้ขวัญก็มาครับ
มาแม่มาซุมื้อเลย จังว่า